สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง ABBAS Channel นะผมและวันนี้ผมจะมาสอนวิธีคีบคอตีเข่านะ
เดินเข้ามาอีกครั้งครับอาบาสเสียบขวาอีกครั้งครับจับในคีบตีโอ้โหโดนน้ำครับอาบาสเสียบขวาอีกครั้งครับจับในคีบตี โอ้โหโดนน้ำนับที่สองครับ
ผมทำยังไงถึงจะตีแรงและทำยังไงถึงเราจะคีบคอเขาลงนะครับผมก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง ABBAS Channel ด้วยปะไปดูวิธีการคีบคอคือมือเราต้องอยู่หน้าอกเขาถูกไหมเนี่ยนี่นะมือเราต้องอยู่ตรงหน้าอกเขานะครับนี่คือวิธีการคีบคอ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนเลยว่ามือเราควรเป็นแบบไหนนะผมการที่เราจะคีบคอเนี่ยเห็นปะมือนี่ แล้วผมเราจะใส่นวมเราจะเวลาการซ้อมเนี่ยเราจะฝึกไว้อย่างนี้มือนี่ต้องวางไว้หลังหัวนะ และข้อศอกอ่ะมาดูข้อศอก อันนี้ข้อศอก เนี่ยต้องกดหน้าอก นี่คือวิธีการคีบคอ แต่บางคนคีบไม่ถูก คีบไม่ถูกคือยังไงสมมติอาดามคีบคอตรงคอจับคอจับคอคีบ เนี่ยถ้าเราคีบจับตรงคอเนี่ยดูให้ดูอ่ะตากล้องดูเห็นปะถ้าเราจับตรงเนี้ยคีบ ยังไงก็ไม่ลง วิธีที่คีบที่ถูกคือต้องจับ ปลายหัวอาดามจะเกร็งคอเกร็งคออันนี้ผมจับเนี่ยที่คอเนี่ยผมคีบไม่ลงหรอกแต่ถ้าผมจับปลายหัว เนี่ยนะอ่ะนี่จับปลายหัวแล้วดูข้อศอก ข้อศอกเรากดไปอีกมันใช้สองแรง เนี่ยเพราะปลายหัวมันเกร็งไม่ได้ต่อให้คุณแข็งแรงแค่ไหนอะปลายหัวมันเกร็งไม่ได้เนี่ยปลายหัวมันเกร็งไม่ได้ แต่ถ้าคอเนี่ยผมตัวใหญ่กว่าไอ้นี่ตั้งเยอะเห็นนะผมยังคีบไม่ลงเลยแต่ถ้าเนี่ยปลายหัวเนี่ย นิดเดียว เทคนิคที่สำคัญเวลาเราจะคีบคอคนเนี่ยกดที่ปลายหัวช่วงนี้เพราะปลายหัวมันเกร็งไม่ได้เนี่ยเวลากดปลายหัว นี่ เวลานี่กดปลายหัวแล้วเวลามันเป็น step อย่างนี้อ่ะถ่ายมุมกว้างหน่อยเวลา step เขาคีบคอเสร็จปุ๊บเขาก็จะกระตุก และแทงหรือบางคนคีบคอลงมา แทงหน้า อ่ะอันนี้คือเทคนิคเลยคือเวลาเราคีบคออย่างที่บอกกดที่ปลายหัว กด และแทง ต้องก้าวด้วยนะเวลาเรากดเนี่ยเรากดใช่ไหมขาดูขา เราต้องลากลงมาด้วย พร้อมกันเป็นหนึ่ง step นะเราจะไม่แบบ1และ2อันนี้คือผิดเราจะเป็น1 step 1และตีเลย ขากับมือต้องมาพร้อมกัน ปึ๊บนี่คือวิธีคีบคอปากอ่ะเวลาสถานการณ์จริงเขาป้ากันสอดมาเนี่ยเวลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครคีบคอได้ปั๊บ เนี่ยคือคนที่อยู่ข้างในหรือคีบคอได้คือจะเป็นมวยที่ได้เปรียบ นี่คือเป็นมวยที่ได้เปรียบและนี่คือการคีบคอ สมมุติว่าเขาจะสอดสอดเนี่ยอันนี้คือวิธีแก้สอดเราก็ต้องบิดข้อศอกเพื่อไม่ให้มือเขาสอดเข้ามาได้ ค่อยๆบิด นี่คือวิธีการคีบคอนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการเรียนมวยนะครับผมมานี่เลยที่ลูกสวนมวยไทยแคมป์นะครับผมไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากลนะครับผมพิเศษเลยเพียงมาจากช่อง ABBAS Channel มีส่วนลดให้ 50% นะครับผม และมีบริการสอนมวยนอกสถานที่ไม่ว่าจะบ้านหรือคอนโดนะครับผมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจลูกสวนมวยไทยแคมป์ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับวิธีการคีบคอนะครับผมอย่าลืมไปฝึกฝนและทำตามมันด้วยนะครับผมและก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผมหรือใครติดขัดตกบกพร่องตรงไหนนะผม สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย